สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอตำรับอาหารจากปูม้าทะเลอ่าวไทย ในชื่อสำรับ ภัตตาคารบ้านนา ที่มาและความสำคัญคือ ในการทำรายงานฉบับนี้มีแรงบันดาลใจจากการใช้ชีวิตในชนบทของชาวจังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของแม่ดิฉัน ชาวบ้านในแถบนั้นมีความเป็นอยู่การกินที่เรียบง่าย เพราะมีผักปลาวัตถุดิบต่างๆในการทำอาหารอุดมสมบูรณ์ นำจุดเด่นในวัฒนธรรมการกินของชาวจังหวัดพัทลุงมาดัดแปลงเมนูให้เข้ากับปูม้าจากทะเลอ่าวไทย ซึ่งหาได้ยากในจังหวัดพัทลุง สำหรับสำรับอาหารนี้ได้ได้สะท้อนถึงวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะวัฒนธรรมการกิน เมนูแกงคือ แกงคั่วหัวตาล รสชาติของแกงคั่วหัวตาล จะคล้ายกับแกงน้ำยากะทิ มีความเผ็ดเล็กน้อยของพริกแกง เค็มหน่อยๆและหวานหอมอ่อนๆของตาลโตนด ผสมกันได้อย่างลงตัว ซึ่งรสชาติอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แกงคั่วหัวตาล ถือเป็นอาหารโบราณที่หากินได้ยากในปัจจุบัน ส่วนใหญ่มักนิยมทำถวายพระ และจะใช้เลี้ยงแขกเวลามีงานต่างๆ หรือในงานบุญ ต่อไปเป็นน้ำพริกมันปูม้าโรยหน้าไข่ปลาทอดสมุนไพร ลักษณะความอร่อยของอาหารเมนูนี้อยู่ที่เนื้อปูม้าสดๆ นึ่งจนสุกหอม โขลกกับเครื่องน้ำพริก อย่างพริกกระเทียม เครื่องปรุงต่างๆ ปรุงด้วยน้ำ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา นำมาผัดรวมกับมันปูที่มีความหอมมันในตัว และยังโรยหน้าด้วยไข่ปลายี่สุกทอด สมุนไพรกรอบๆ สร้างรสสัมผัสได้เป็นอย่างดี เมนูถัดไปคือ ยำมะม่วงเบาปูม้าปลาดุกฟู ยำมะม่วงเบาปูม้าปลาดุกฟู มีลักษณะเป็นลักษณะของยำ จะมีความเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานอย่างลงตัว จัดจ้านตามแบบฉบับของชาวใต้ โดยจะเพิ่มรสสัมผัสจากปลาดุกฟูที่ทอดจนกรอบ เมื่อทานรวมกับยำมะม่วงเบาปูม้าที่ราดข้างบน จะสามารถตัดรสชาติได้เป็นอย่างดี ต่อไปเป็นเมนูของแนม ปลาดุกหราทอด ไข่เจียวดอกแค ผักสด ปลาดุกหราทำจากปลาดุกล้วนๆทั้งตัวนำมาหมักด้วยเกลือและน้ำตาล เพื่อเนื้อปลาแห้งในระดับปานกลาง นำมาทอดด้วยไฟอ่อนๆให้หนังมีความกรอบพอประมาณ ส่วนไข่เจียวดอกแค ไข่เจียวดอกแคเป็นอาหารแนมที่คนในชนบทนิยมทำรับประทาน เพราะส่วนประกอบอย่างดอกแคนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย ทำให้เด็กสามารถรับประทานผักอย่างดอกแคได้ง่าย เพราะนำมาใส่ในไข่เจียว ผักสดเป็นผักที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น เช่น ผักริมรั้ว ผักที่ปลูกเองในในครัวเรือน จะมีความสดกว่าผักที่ซื้อตามท้องตลาด และยังปลอดภัยกว่าอีกด้วย ในส่วนของข้าว เป็นข้าวสังหยด ข้าวสังหยดเมื่อหุงสุกเมล็ดจะนุ่มหอม และหุงขึ้นหม้อ แม้กระทั่งตั้งจนเย็นก็ยังคงนุ่มอยู่ มีความคงตัวของเมล็ดข้าวสูง นอกจากความอร่อยและคุณค่าทางโภชนาการที่สูงกว่าพันธุ์อื่นๆแล้ว ยังย่อยง่าย ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี ลำไส้ไม่ต้องทำงานหนัก เมนูของหวานคือ บวชลูกตาล บวชลูกตาลคือการนำลูกตาลอ่อนมาต้มกับกะทิที่มีรสหวาน จากการใส่น้ำตาลมะพร้าวและน้ำตาลทราย มีวิธีการทำง่าย ใช้ส่วนผสมไม่ยุ่งยาก เป็นขนมหวานที่ทานเพื่อดับร้อนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในปัจจุบันนิยมทานโดยใส่น้ำแข็งหรือแช่ตู้เย็น เมื่อรับประทานเข้าไปจะทำให้รู้สึกสดชื่นและจากจากความหอมหวานจากลูกตาล เมนูอาหารจานเดียว หมี่กรอบปูม้าทรงเครื่อง หมี่กรอบปูม้าทรงเครื่อง เป็นเมนูที่มีรสชาติครบรส หวานมันเค็ม และมีความนัวของปูม้าทรงเครื่อง ที่ได้นำไข่ไข่แดงเค็มมาเป็นวัตถุดิบ ทำให้เกิดความลงตัว เมื่อทานปูม้าทรงเครื่องกับเส้นหมี่กรอบ จะทำให้รสสัมผัสที่แตกต่างกัน เส้นหมี่กรอบมีความฉ่ำจากน้ำซอสที่คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน ราดบนด้วยปูม้า ราดบนด้วยปูม้าทรงเครื่อง ทำให้มีความอร่อยที่ครบรส ขอบคุณค่ะ